แรกที่เข้าไปเนี่ยก็มีราชองครักษ์เนี่ยเขาก็มาแจ้งว่า น้องไบร์ทรู้ไหมตอนนี้เรื่องที่น้องไบร์ทจะเข้ามารับเสด็จพระองค์ท่านเนี่ย พระองค์ท่านได้รับทราบแล้ว แล้วก็มีกระแสรับสั่งให้น้องไบร์ทเนี่ยไปอยู่ด้านหน้า เพื่อจะได้พบพระองค์ท่าน นะครับ สุดท้ายแล้ววันนี้ก็ได้พบจริงๆผมก็ได้กราบทูลท่านนะครับ ว่าขอพระราชทานอภัยโทษนะครับ ในสิ่งที่ผมเนี่ยผมสำนึกผิดแล้วในสิ่งที่ผมทำแล้วก็วินาทีที่เหลือของชีวิตผมผมขอ ใช้ชีวิตนี้เพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ดำรงคงอยู่เป็นมิ่งขวัญสถาพรตลอดไป แล้วผมก็พูดทิ้งท้ายว่าทรงพระเจริญ พระองค์ท่านก็บอกขอบคุณครับ แล้วพระราชินีท่านก็หันมายิ้มแย้มให้กับเรานะครับ ก็รู้สึกใน พระเนตรของทั้งสองพระองค์เนี่ยมีความเมตตานะครับ ไม่ใช่เป็นคนใจร้ายอย่างที่ใครมากล่าวหาพระองค์ท่านนะครับ ผมก็อยากจะให้ทุกคนนะได้มีสติกันสักนิดหนึ่งนะครับ เชื่อในสิ่งที่เราเห็นจงเห็นในสิ่งที่เราเชื่อนะครับ อย่าไปฟังคนที่อื่นมาปลุกปั่นแล้วก็มาทำร้าย ทั้งสองพระองค์นะครับ ก็นับแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ ผมก็ขอนะครับว่าผมก็จะขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะปกป้องให้สถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานั้นดำรงคงอยู่เป็นมิ่งขวัญสถาพรของชาวไทยและชาวโลกต่อไปครับ
สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงเป็นคู่พระบารมีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภาพที่ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆนั้นประสบกนิกรสัมผัสได้ถึงน้ำพระราชฤทัยเปี่ยมรักด้วยทรงมีความห่วงใยในความทุกข์ยากของประสบกนิกรและด้วยสายทานแห่งความปรารถนาให้ประสบกนิกรในพระองค์ดำรงชีวิตด้วยความสามารถหยัดยืนได้ด้วยตนเองและมีความภาคภูมิใจที่เกิดบนผืนแผ่นดินทองผืนนี้ จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่แผ่นดินไทยมีพระมหากษัตริย์และพระราชินีคู่บุญบารมี ด้วยตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทด้วยความจงรักภักดีตั้งพระราชฤทัยมุ่งมั่นสนองพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในทุกพื้นที่ทั่วประเทศอันล้วนเป็นโครงการที่มากด้วยคุณค่าซึ่ง ช่วยให้ปวงชนไทยมีโอกาสเข้าถึงช่องทางในการสร้างอาชีพเพื่อการมีรายได้อย่างยั่งยืน เหนืออื่นใดสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานพระราชดำรัสที่ได้สร้างความประทับใจแก่ปวงชนชาวไทยในงานวันสตรีไทยประจักษ์ชัดในพระราชฤทัยมุ่งมั่นในการสืบสานพระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เชื่อมร้อยหัวใจไทยมาจนถึงวันนี้ สำหรับพระราชกรณียกิจในการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยด้านการแต่งกายโดยทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไทยที่ทำจากผ้าไหมผ้าทอมือต่างๆทั้งแบบไทยและแบบสากลทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองที่สื่อความหมายถึงแหล่งผลิตและสถานที่ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ทรงนำวิธีการใช้ทักษะด้านการออกแบบทางศิลปะมาใช้ในการออกแบบกระเป๋าทรงถือที่ทำจากเศษผ้าไหมที่เหลือจากการตัดเย็บชุดฉลองพระองค์เป็นงานหัตถศิลป์พระราชนิยมซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแนวคิด Zero Waste ที่ทรงปฏิบัติมาโดยตลอด สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงตั้งพระราชฤทัยอย่างแน่วแน่ในการสืบสานรักษาและต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระราชทานสิ่งที่ยั่งยืนแก่ราษฎรในการสร้างงานสร้างรายได้เลี้ยงชีพด้วยงานหัตถศิลป์ฝีมือคนไทยเป็นประดุจสายธารแห่งพระบารมีแผ่ขยายออกสู่สายตาชาวโลกดังเช่น เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานอัตลักษณ์แห่งสยามครั้งที่ 14 ซึ่งกระทรวงพาณิชย์โดยสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนจัดขึ้นภายใต้แนวคิดภูมิใจภูมิปัญญาสืบสานงานหัตถศิลป์ล้ำค่าคู่พระบารมีเพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงส่งเสริมสนับสนุนงานศิลปาชีพและงานศิลปหัตถกรรมไทยอันเป็นมรดกของแผ่นดินให้ดำรงคงอยู่ และวันนี้คนไทยยังได้มีโอกาส รับรู้ถึงพระราชปณิธานในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานรักษาและต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปยังพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินสถาบันสิริกิติ์ตำบลก่อเกิดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยมีพระราชดำริให้สถาบันสิริกิติ์นำต้นแบบตุ๊กตาผมจุกไม้โมกมันแกะสลักด้วยมือซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แกะสลักขึ้นตั้งแต่ปี 2539 เพื่อส่งเสริมอาชีพและอนุรักษ์งานฝีมือของคนไทยที่มีความประณีตสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมชื่อว่าคุณจุกในรูปแบบของเรซินและลงสีเขียนลายปิดทองด้วยความประณีตงดงามแสดงลักษณะท่าทางและการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของเด็กไทยโบราณเป็นผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพที่มีคุณค่าน่าสะสมเป็นของที่ระลึกเริ่มจำหน่ายให้คนทั่วไป ได้ชื่นชมพร้อมกันในวันที่ 3 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไป ณ พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน สถาบันสิริกิติ์และร้านค้าออนไลน์ของพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน ภายในงานอัตลักษณ์แห่งสยามในครั้งนี้ยังได้บันทึกภาพแห่งประวัติศาสตร์สายไหมสายใยแห่งชีวิตที่เป็นประดุจสายใยรักจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสู่ราษฎร ทรงทอผ้าไหมยกทองแบบโบราณ 1,500 ตะกอจากบ้านท่าสว่างตำบลท่าสว่างจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีฝีมือในการทอผ้าไหมโบราณที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ด้วยเทคนิคการทอผ้ายกทองแบบโบราณผสานกับลวดลายที่วิจิตรงดงามทรงทำให้ช่างทอผ้าไหมภาคภูมิใจร่วมการสืบทอดมรดกภูมิปัญญาผ้าไทยจากรุ่นสู่รุ่นพร้อมได้พระราชทานกำลังใจแก่ทายาทช่างศิลปะหัตถกรรมในการสืบสานงานหัตถศิลป์ของแผ่นดินและเผยแพร่ให้ชาวไทยและชาวต่างประเทศได้เห็นถึงความงดงามอันมีคุณค่าของผ้าไหมไทยมรดกของแผ่นดิน ในส่วนของพระราชดำริในด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการ เนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ต่างๆทั้งในด้านการเกษตรและการปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่อฟื้นดินคืนป่าการพัฒนาอาชีพตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรทฤษฎีพอเพียงเพื่อเพิ่มความมั่นคงทางอาหารบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดจนการพัฒนาอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ของราษฎรจากงานหัตถศิลป์ภูมิปัญญาท้องถิ่นการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างและการปลูกป่าด้วยวิธีปลูกป่าทางไกลครั้งนั้นทรงปลูกป่าทางไกลด้วยการยิงหนังสติ๊กเมล็ดมะขามเมล็ดมะกำตันเมล็ดต้นคูนไปทางหุบเขาป่าหัวโล้นและทรงร่วมกิจกรรมการแปรรูปสมุนไพรในรูปแบบต่างๆทรงสนับสนุนผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเพื่อการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น วันนี้ได้สร้างประโยชน์กลับคืนสู่ชุมชนสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงนิเวศด้วยต้นทุนทางธรรมชาติอย่างยั่งยืน และนำไปสู่โครงการเพื่อพระราชทานในพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วยความสนพระทัยในงานวิจัยที่มีความหลากหลายโดยเฉพาะการปลูกเลี้ยงไม้ดอกเมืองหนาวเช่นดอกเอเดไวส์เพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้มีดอกไม้ที่แปลกใหม่และหลากหลายได้ชื่นชม โดยมูลนิธิโครงการหลวงได้สนองพระราชดำริจนประสบผลสำเร็จในการศึกษาวิธีการขยายพันธุ์เอเดไวส์ด้วยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสามารถปลูกเลี้ยงที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์และสถานีเกษตรหลวงอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่จนเจริญเติบโตและออกดอกได้มากกว่า 5,000 ต้นพัฒนาต่อยอดเป็นงานวิจัยสกัดสารสำคัญจากต้นเอเดไวส์เพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆในอนาคต เอเดไว้ดอกไม้พระราชทานวันนี้ได้เบ่งบานกลางหัวใจไทย ดุจสายใยรักจากสมเด็จพระราชินีของคนไทย เหนืออื่นใดได้เป็นที่ประจักษ์ชัดในการดำรงพระราชฐานะสมเด็จพระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่3และสมเด็จพระราชินีคามิล่าแห่งสหราชอาณาจักรทรงมีความเพียบพร้อมด้วยพระราชจริยวัตรอันงดงามของสุภาพสตรีไทยในขณะประทับเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเผยแพร่เอกลักษณ์ความเป็นชาติไทยด้วยรอยแย้มพระ สวนทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไทยที่ทำจากผ้าไหม ทรงพระสิริโฉมงดงามยิ่งในฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานทรงประดับศิราภรณ์อันสูงค่าแห่งราชวงศ์จักรี กระเป๋าทรงถือเป็นผลิตภัณฑ์จากสารย่าลิเภาจากพระราชสวนีในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสู่การสืบสานรักษาต่อยอดในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพผลิตภัณฑ์ของคนไทยออกสู่สายตาต่างประเทศ ทรงงามสง่าพระบารมีสมดังทรงเป็นพระบรมราชินี
แรกที่เข้าไปเนี่ยก็มีราชองครักษ์เนี่ยเขาก็มาแจ้งว่า น้องไบร์ทรู้ไหมตอนนี้เรื่องที่น้องไบร์ทจะเข้ามารับเสด็จพระองค์ท่านเนี่ย พระองค์ท่านได้รับทราบแล้ว แล้วก็มีกระแสรับสั่งให้น้องไบร์ทเนี่ยไปอยู่ด้านหน้า เพื่อจะได้พบพระองค์ท่าน นะครับ สุดท้ายแล้ววันนี้ก็ได้พบจริงๆผมก็ได้กราบทูลท่านนะครับ ว่าขอพระราชทานอภัยโทษนะครับ ในสิ่งที่ผมเนี่ยผมสำนึกผิดแล้วในสิ่งที่ผมทำแล้วก็วินาทีที่เหลือของชีวิตผมผมขอ ใช้ชีวิตนี้เพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ดำรงคงอยู่เป็นมิ่งขวัญสถาพรตลอดไป แล้วผมก็พูดทิ้งท้ายว่าทรงพระเจริญ พระองค์ท่านก็บอกขอบคุณครับ แล้วพระราชินีท่านก็หันมายิ้มแย้มให้กับเรานะครับ ก็รู้สึกใน พระเนตรของทั้งสองพระองค์เนี่ยมีความเมตตานะครับ ไม่ใช่เป็นคนใจร้ายอย่างที่ใครมากล่าวหาพระองค์ท่านนะครับ ผมก็อยากจะให้ทุกคนนะได้มีสติกันสักนิดหนึ่งนะครับ เชื่อในสิ่งที่เราเห็นจงเห็นในสิ่งที่เราเชื่อนะครับ อย่าไปฟังคนที่อื่นมาปลุกปั่นแล้วก็มาทำร้าย ทั้งสองพระองค์นะครับ ก็นับแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ ผมก็ขอนะครับว่าผมก็จะขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะปกป้องให้สถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานั้นดำรงคงอยู่เป็นมิ่งขวัญสถาพรของชาวไทยและชาวโลกต่อไปครับ